เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง ที่เป็นดั่งศูนย์รวมจิตวิญญาณของชาติไทยเลยก็ว่าได้ แต่รู้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของท่านนั้น กลับเต็มไปด้วยปริศนามากมาย เราจะมาไขความลับนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ ครับ เรากำลังพูดถึงพระแก้วมรกต พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง หรือที่เรียกกันว่าพาเลเดียมนะครับ ซึ่งก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าจะคอยปกป้องคุ้มครองอาณาจักรให้อยู่รอดปลอดภัย พระองค์ประดิษฐานอยู่ในพระบรมมหาราชวัง เป็นที่เคารพบูชาสูงสุดของคนไทย แต่เบื้องหลังความเป็นมาของท่านเนี่ย มันน่าทึ่งแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยล่ะครับ แล้วถ้าเราอยากจะเข้าใจว่าทำไมพระองค์ถึงมีความสำคัญขนาดนี้ เราก็ต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันก่อนครับ ซึ่งที่มาของท่านเนี่ยมีเรื่องเล่าอยู่ถึง 2 เรื่อง 2 เวอร์ชั่น ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เรื่องหนึ่งคือตำนานที่ยิ่งใหญ่มากๆ ส่วนอีกเรื่องคือบันทึกตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ เราจะเริ่มจากการทำความรู้จักพระองค์ในฐานะสมบัติอันล้ำค่าที่สุดของชาติ ไปสู่จุดเริ่มต้นของตำนานที่เป็นเหมือนมหากาพย์ จากนั้นก็ตามรอยการเดินทางตามหน้าประวัติศาสตร์ แล้วมาดูกันว่าระหว่างตำนานกับความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ ต่อด้วยเรื่องราวของเครื่องทรงตามฤดูกาล และบทสรุปในฐานะศูนย์รวมจิตใจของชาติครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อมูลพื้นฐานกันก่อนเลย ว่าอะไรที่ทำให้พระพุทธรูปองค์นี้มีความพิเศษไม่เหมือนใคร ถึงชื่อจะเป็นพระแก้วมรกต แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย องค์พระไม่ได้สร้างจากมรกตนะครับ แต่แกะสลักขึ้นมาจากหยกเนื้ออ่อนสีเขียวหรือเนไฟรต์ชิ้นเดียวทั้งองค์เลย ซึ่งนักประวัติศาสตร์ศิลปะยกย่องให้เป็นผลงานชิ้นเอกของศิลปะเชียงแสนถึงก่อนเชียงแสนเลยทีเดียวครับ สะท้อนถึงฝีมือของช่างในสมัยนั้นที่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ มาถึงเรื่องราวต้นกำเนิดเรื่องแรกกันบ้าง เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเหมือนมหากาพย์เลยนะครับ เป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมายาวนานกว่า 2,000 ปีเลยทีเดียว ตามตำนานเนี่ย เขาว่ากันว่าพระพุทธรูปองค์นี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณปี พ.ศ. 500 ที่เมืองปาตลีบุตรในประเทศอินเดีย โดยพระฤาษีตนหนึ่งที่ชื่อว่าพระนาคเสน ซึ่งท่านได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าบรรจุไว้ภายในถึงเจ็ดพระองค์ด้วยกันครับ ตำนานก็เล่าต่ออีกว่า พระองค์ได้ออกเดินทางไปทั่วเอเชียเลยครับ เริ่มจากอินเดีย ไปศรีลังกา แล้วก็ถูกส่งต่อไปยังพุกาม แต่เกิดพายุพัดไปขึ้นฝั่งที่กัมพูชาแทน จากนั้นก็ผ่านเมืองโบราณอย่างอยุธยาและกำแพงเพชร คือเชื่อกันว่าที่ไหนที่พระองค์ประดิษฐานอยู่ ที่นั่นจะรุ่งเรืองมากๆ ก่อนที่ท้ายที่สุดแล้วพระองค์จะถูกซ่อนเอาไว้ในเจดีย์แห่งหนึ่งที่เชียงราย และตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจที่สุด เมื่อจู่ๆ ก็มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างฟ้าผ่าเกิดขึ้น แล้วเหตุการณ์นี้ก็ได้พลิกเรื่องราวจากโลกของตำนาน มาสู่โลกของประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ ทีนี้เราลองมาดูเรื่องราวที่ 2 กันบ้างครับ นั่นก็คือบันทึกทางประวัติศาสตร์จริง ๆ ซึ่งเริ่มต้นขึ้นจากการค้นพบโดยบังเอิญนี่แหละครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นในปี พ.ศ. 1977 ครับ ตอนนั้นมีฟ้าผ่าลงที่เจดีย์องค์หนึ่งในเชียงราย จนเจดีย์พังทลายลงมา แล้วก็เผยให้เห็นพระพุทธรูปปูนปั้นองค์หนึ่งอยู่ข้างใน ตอนแรกก็ยังไม่มีใครรู้นะครับ จนกระทั่งเวลาผ่านไป ปูนที่พอกไว้ตรงปลายพระนาสิกหรือจมูกเนี่ย เกิดกระเทาะออกมา เลยได้เห็นเนื้อหยกสีเขียวที่ซ่อนอยู่ข้างใน พอแกะปูนออกทั้งหมด ก็ได้พบกับพระแก้วมรกตเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ และหลังจากที่ถูกค้นพบใช่ไหมครับ เส้นทางการเดินทางของพระองค์ก็เริ่มถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนเลย เริ่มจากเชียงรายก็มีการอัญเชิญไปที่ลำปาง แล้วก็ไปเชียงใหม่ จากนั้นก็ข้ามไปถึงหลวงพระบางและเวียงจันทน์ในอาณาจักรล้านช้าง จนกระทั่งในปี พ.ศ. 2322 ก็ได้มีการอัญเชิญมายังกรุงธนบุรี ก่อนจะมาประดิษฐานที่กรุงเทพมหานครในปี พ.ศ. 2327 จนถึงปัจจุบัน ทีนี้คำถามก็คือ แล้วเราจะมองเรื่องราวสองเรื่องที่มันต่างกันสุดขั้วแบบนี้ยังไงดีล่ะครับ จะเชื่อมโยงกันได้ไหม พอเราเอามาเทียบกันแบบนี้ จะเห็นเลยว่ามันมีจุดที่ขัดแย้งกันอยู่ชัดเจนมากครับ คือตำนานบอกว่าสร้างที่อินเดียตั้งแต่ปี พ.ศ. 500 แต่พอมาดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญชี้ชัดเลยว่า พุทธศิลป์แบบนี้เป็นศิลปะล้านนา หรือทางภาคเหนือของไทย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 แน่นอน ซึ่งทั้งช่วงเวลาและสถานที่ไม่ตรงกับตำนานเลย แต่จุดที่มาไขข้อสงสัยนี้ได้ดีที่สุดเลยเนี่ย ก็คือพระราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ครับ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นนักปราชญ์และนักประวัติศาสตร์ด้วย พระองค์ทรงชี้ว่าลักษณะพุทธศิลป์แบบนี้ น่าจะเป็นฝีมือของช่างทางภาคเหนือของไทยในแถบเชียงแสน ส่วนตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาเนี่ย ก็น่าจะถูกแต่งขึ้นในภายหลัง เพื่อเสริมสร้างบารมีและความศักดิ์สิทธิ์ให้กับองค์พระ ซึ่งต้องเข้าใจว่าในสมัยก่อน เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากในการสร้างความชอบธรรมทางการเมืองให้กับผู้ปกครองครับ เรื่องราวของพระแก้วมรกตเนี่ย ไม่ได้มีแค่เรื่องต้นกำเนิดที่น่าสนใจนะครับ แต่ความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างพระองค์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ก็ยังแสดงออกผ่านพระราชพิธีที่งดงามและมีเอกลักษณ์มากๆ ด้วย ใช่แล้วครับ สามครั้งต่อปีจะมีพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงให้กับพระแก้วมรกต เครื่องทรงทั้งสามชุดนี้ต้องบอกว่างดงามล้ำค่ามากครับ ประดับด้วยทองคำและอัญมณีมากมาย ก็จะมีสำหรับฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ซึ่งในพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงนี้ พระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นประธานในพิธีด้วยพระองค์เองเลยครับ เพื่อเป็นการขอพรให้บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาล พระราชพิธีนี้จึงมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่ประเพณีนะครับ แต่เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆ ที่แสดงให้เห็นถึงบทบาทของพระมหากษัตริย์ ในฐานะผู้ปกป้องคุ้มครองประเทศชาติ และความผูกพันต่อความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชน แล้วทั้งหมดนี้มันหล่อหลอมรวมกันจนกลายเป็นความหมายที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันยังไง เรามาดูกันต่อเลยครับ
คือถ้าจะให้สรุปนะครับ พระแก้วมรกตเป็นมากกว่าพระพุทธรูป แต่พระองค์คือสัญลักษณ์ของอธิปไตย และการปกป้องคุ้มครองชาติ เป็นสัญลักษณ์แห่งความชอบธรรมและพระบารมีของราชวงศ์จักรี เป็นศูนย์รวมศรัทธาในพระพุทธศาสนา และยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและศิลปะอันล้ำค่าของไทยอีกด้วย
สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดของพระแก้วมรกตก็อาจจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า แท้จริงแล้วอะไรคือสิ่งที่มอบพลังอันยิ่งใหญ่ให้กับวัตถุสิ่งหนึ่ง มันคือประวัติศาสตร์ที่พิสูจน์ได้จริง ๆ หรือคือเรื่องเล่าและตำนานที่มอบจิตวิญญาณให้กับสิ่งนั้นกันแน่